ไข่โมไม่ตกเลยจริง
อืม
แล้วอันนี้อันนี้มันเก็บได้นานไหมคะ
ระยะเวลา
ๆไม่ไม่แน่ใจแต่จริงๆอะเหลืออีกครั้งหนึ่งค่ะก็พยายามดูแลตัวเองอยู่เหมือนกัน
คุณหมอแนะนำว่ายังไงบ้างเราต้องยังไงถึงมันจะสมหวังอะไร
คุณหมออะพยายามให้ทานไข่ต้มพักผ่อนเยอะๆวิตามินให้ถึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่แล้วก็ปรับฮอร์โมน ร่วมร่วมด้วยอะไรอย่างเงี้ยช่วงหนึ่งหนูหนูเลยอ้วน
อ่า
ที่แบบพุงป่องๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะหนูแบบทุกวันปัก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 อะไรอย่างเงี้
ฮอร์โมนใช่ไหม
เราต้องทำเองด้วย
ยค่ะ ทำเองที่บ้านค่ะ
อันนี้คือเราแบบมีความตั้งใจไงบ้างโมเราวางแผนไว้ยังไงว่าแบบเมื่อไหร่
คือจริงๆอ่ะหนูว่าเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องเรื่องซีสต์แล้วผ่าซีสต์มาแล้วสองครั้งทีนี้การตกไข่มันจะค่อนข้างยากโมคิดว่าอายุเราเยอะแล้วอะถ้าอนาคตอยู่ๆ เกิดอยากจะมีลูกขึ้นมาอย่างน้อยเราเราก็ยังมีไข่ที่เราเก็บไว้ ใช่ค่ะก็ก็ยังดีกว่าแต่ว่า จริงๆก็อยากจะเก็บให้มันเร็วกว่านี้รู้จักที่นี่ช้าไป
อืมแสดงว่าแผนว่าแบบจะมีน้องเมื่อไหร่เรายังนึกถึงกับวางไว้ชัดเจนขนาดนั้นใช่ไหม ว่าจะปีไหน
ใจจริงคือใจจริงอะหนูเกิดปีเสือ ถ้าหนูมีลูกหนูควรมีลูกไม่หมูก็ม้า
อ๋อ
อะไรอย่างงี้
มันจะเสือสองตัวไม่ได้
นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งปีม้าคือปีหน้าแล้วหนูบอก
ปีหน้าใช่
อ่า
โอ้โหหนูยังไม่ฝากอีกรอบนึงเลย
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ก็ดูดูเวลาดูเวลาอยู่เหมือนกัน มันจะสี่สิบแล้วอะหนูก็ให้เวลาตัวเองอีกแบบสองสามปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็รอดูอยู่
แต่ที่นี่เขาก็ เคสปรับเซียนเขาเยอะเราน่าจะ
ใช่ค่ะหนู
อย่างเคสพี่โมนี่ต้อง มีวิธียังไงครับเพราะมันเป็น
อ๋อเป็นแบบ แอล จี บี ที ใช่ไหมคะมันก็มันก็จะมี วิธีหลายวิธี เช่น อ่าแบบไม่รู้พูดได้หรือเปล่าแบบแบบ
มันคือแบบว่า
ทางกฎหมายเหรอ
น้ำเชื้อบริจาคหรือว่าคือทุกอย่างมันแบบรอกฎหมายจริงๆโมก็
เออเออเอออ๋ออ๋อ
ที่โมฝากไข่ที่โมอะไรอย่างเงี้ยโมก็พยายามดูเรื่องกฎหมายควบคู่ไปด้วย คือถ้าเกิดทำออกมาแล้วแบบน้องไม่มีการรองรับหรือว่าอะไรเราก็ ไม่ไม่ไม่ค่อยโอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วตอนนี้กฎหมายบ้านเรายังไงบ้างโม support เรื่องนี้ยังไงบ้าง
ตอน ยังไม่ได้ support เรื่องบุตรสักเท่าไหร่ค่ะ support แค่ว่าแบบเออจดทะเบียนได้เหมือนผู้หญิงผู้ชายทั่วไปแต่ก็ โมรู้สึกว่าการ support บุตรโมตื่นเต้นกว่า
อ๋อ่
<laughs> ใช
มีวางแผนมีพูด
ก็รอ
ใช
คุยกับ่ คู่เราไว้
กับแฟน
วางแผนค่ะก็ก็คุยไว้ด้วยด้วยอายุของโมแล้วก็ด้วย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  ไม่เป็นไรค่ะคุณแม่สิ่ง
อะไรนะ
บอกให้เข้าคู่ไหมบอกไม่เป็นไรสิ่ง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 ที่โมเป็นหลายๆอย่าง องค์ประกอบทุกๆอย่างจริงๆอะหนูควรมีแหละแต่ว่า ถ้ามีปุ๊บอะแล้วกฎหมายยังไม่ไม่ไม่รองรับโมอะ ก็เรื่องใหญ่อยู่ไงก็เลยได้ค่ะหนูรอกฎหมายได้
อ่า
จะพยายามรอค่ะ
สเปิร์ม
อุ้มบุญเนี่ยโมตัดออก
ใดๆบริจาคไม่ได้ไม่ได้เลย
ตัดออกเลย
ถ้าโมจะท้องขอท้อง
ของเอง
ท้อง
พอท้อง
อ่
เอง
เองอ่
เอง
า
า
ใช่ตัดออกไม่ไม่ไม่คิดเรื่องอุ้มบุญ
กฎหมาย
อืม
เพราะ
มันมีแววเร็วๆนี้ไหมพี่โมจากที่เราแบบ
อืม
ศึกษา
ขอเถอะค่ะ
อ่า
ใช่รอหนูยอมรับว่ารอกฎหมายเรื่องบุตรจริงๆ
อ่า
อืมอันนี้คือเราบอกว่าเราตั้งใจเลยว่าเราอยากจะอุ้มท้องเองเพราะเราอยาก
อ่า
ใช่ค่ะ
สัมผัสความเป็นแม่แบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างนี้เลยใช่ไหม
อย่างน้อยก็เป็นลูกเราแบบที่ที่เราท้องมาเอง
ท้องเอง
อ่า
อะอะไรอย่างเงี้ยมีฮอร์โมนเรามีเชื้อเราสักหน่อย
เออ
อ่า
ใช่ค่ะ
แผนในอนาคตไป
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าจะมีลูกเราจะทะเบียนจะจบไหม
อนาคตค่ะอย่างอย่างที่บอกไม่ได้ตื่นเต้นกับสมรสเท่าเทียมอะไรสักเท่าไหร่แต่ว่าตื่นเต้นกับการรับรองบุตรซะมากกว่า
อ่า อ่า อ่า
ใช่
แต่ว่าจริงๆถ้าเราจะมีบุตรกับเอ่อแล้วก็จดจดทะเบียนสมรสคู่เรามันไม่ได้มีผลอะไรใช่ไหมคะมันทำได้เลยใช่ไหม
คือทุกวันนี้โมเชื่อว่าการใช้ชีวิตคู่อะค่ะมัน
อืม
โมก็ยังเชื่อว่ามันไม่ได้อยู่ที่ใบ
อืม
ทะเบียนสมรส
คือถามว่าดีใจไหมดีใจนะ
อ่า
ดีใจที่เขาเคาะทะเบียนสมรสเท่าเทียมหนูดีใจมากแต่ว่าหนูรู้สึกว่าคนเรามันใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอนาคตอะไรจะเกิดขึ้นก็ไม่รู้
อืม
ถ้าเกิดให้มันชัวร์ๆแล้วอนาคตเราค่อยค่อยจดค่อยว่ากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ดีกว่า
ก็ยังมีหวังเต็มเปี่ยมเนาะเรื่องนี้เรา
ใช่ค่ะ
ให้กำลังใจกันใช่ไหมกับแฟน
ก็ให้กำลังใจก็
ยังไม่ถอดใจใช่ไหม
หนู พอพอดีหนูแบบหนูมีความมุ่งมั่นที่จะแบบว่า เออหนูอยากมีจริงๆแล้วก็ต่อ ต่อต่อให้เหลืออยู่คนเดียวก็อยากมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยก็เลยรู้สึกว่าเรื่องลูกเนี่ยโมคิดมา
อ่า อ่า
ต่ำๆก็ห้าปีแล้วอะที่แบบอยากจะมีเองจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ